กรมทางหลวงดำเนินโครงการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงไทย-จีนช่วงที่หนึ่ง กลางดงถึงปางอโศก ระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตรแล้วเสร็จ ใช้เวลา สอง ปี หก เดือน ส่งมอบให้การรถไฟเดือนกันยายนนี้ ชูเป็นต้นแบบของโครงการในช่วงต่อๆไป รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันครับ กรมทางหลวงเปิดเผยว่าตามที่กรมทางหลวงได้ดำเนินโครงการก่อสร้างทางรถไฟช่วงกรุงเทพมหานครถึงหนองคายระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมาช่วงที่หนึ่ง กลางดงถึงปางอโศกระยะทางรวม สามจุดห้า กิโลเมตร ซึ่งเป็นไปตามบันทึกความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างกรมทางหลวงกับการรถไฟแห่งประเทศไทย โดยให้กรมทางหลวงดำเนินการก่อสร้างให้ ซึ่งจะประกอบด้วยงานหลักๆ ห้า งานได้แก่ งานย้ายรางรถไฟเดิม งานดินตัดและงานถมวัสดุในหน้าตัดคันทางรถไฟความเร็วสูง งานชั้นวัสดุ top layer หรืองานบดอัดวัสดุก่อนงานวางรางและหินโรยทาง งานคอนกรีตประกอบคันทางรถไฟความเร็วสูง และงานถนนบริการขนานกับคันทางรถไฟความเร็วสูง ระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตรปัจจุบันกรมทางหลวงได้ดำเนินโครงการดังกล่าวแล้วเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าจะส่งมอบงานให้การรถไฟแห่งประเทศไทยภายในเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยโครงการนี้จะถือเป็นต้นแบบในการดำเนินงานในช่วงต่อไปของโครงการรถไฟความเร็วสูง เพื่อให้ทราบถึงกระบวนการทำงาน คุณภาพของวัสดุทำให้สามารถใช้วัสดุภายในประเทศให้มากที่สุด ซึ่งกรมทางหลวงได้ปรับปรุงคุณภาพวัสดุเช่น คอนกรีต เหล็กเส้น และงานชั้นวัสดุ top layer ให้มีคุณสมบัติตรงตามมาตรฐานรถไฟความเร็วสูงสำหรับโครงการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วงที่หนึ่ง กลางดงถึงปางอโศก ใช้เวลาดำเนินการทั้งสิ้น สอง ปี หก เดือน ซึ่งใช้เวลาในการก่อสร้างค่อนข้างมาก เนื่องจากต้องใช้กระบวนการการทำงานของกรมทางหลวงเอง มาประยุกต์ให้เข้ากับกระบวนการทำงานของรถไฟความเร็วสูง โดยผู้ควบคุมงานจากประเทศจีนซึ่งทางกรมทางหลวงได้ทำงานควบคู่กับการศึกษาและเรียนรู้ เพื่อให้สามารถใช้วัสดุภายในประเทศให้ได้มากที่สุด และที่ผ่านมาได้นำเข้าวัสดุจากประเทศจีนเพียงสองรายการเท่านั้นได้แก่ผ้าใบกันความชื้นและสายดิน คิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าก่อสร้างรวมทั้งหมด และนอกจากนี้กรมทางหลวงยังได้จัดทำคู่มือการก่อสร้างคันทางรถไฟความเร็วสูง ตามประสบการณ์การทำงานกับผู้ควบคุมจากประเทศจีน เพื่อให้ความรู้กับผู้ที่สนใจหรือผู้รับจ้างอื่นๆต่อไปทั้งนี้โครงการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงจะช่วยเสริมสร้างโครงข่ายการคมนาคมของประเทศรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและการคมนาคมขนส่งถึงประเทศจีนอีกทั้งยังเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนตามนโยบายรัฐบาลเพื่อเดินหน้าประเทศไทยอย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนและทั้งหมดก็เป็นข่าวสารอัปเดตความคืบหน้า เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงช่วงที่หนึ่ง กลางดงถึงปางอโศกระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร ที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้แต่ถ้าหากท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากจะแสดงความคิดเห็นก็สามารถมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับระบบขนส่งมวลชนทางรางของบ้านเราสำหรับคลิปนี้ผมขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ